แม่ดี้ปัทมาซึ้งใจ ลุงแซมยุรนันท์สวมมงคลแต่งงานให้ลูกสาว เอ็นดูตั้งแต่เล็กจนโต ดี้ปัทมาเผยภาพประทับใจ แซมยุรนันท์และภรรยา สวมมงคลแต่งงานให้กับลูกสาว ย้อนภาพตอนเด็กกับปัจจุบัน ลุงแซมน่ารักไม่เปลี่ยน เป็นวันที่แม่ดี้ปัทมาและพ่อเอกกัสมา อบอุ่นหัวใจ และปลาบปลื้มเป็นที่สุด เมื่อได้เห็นลูกสาวคนเก่ง หมอพลอย แพทย์หญิงโสวิชยาปานทอง เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าว หมออั๋นนายแพทย์ณัฐสวัสดิ์เจริญพูลสิริ มีภาพบรรยากาศงานแต่งที่แม่ดี้ได้โพสต์เก็บไว้พร้อมกับเอ่ยขอบคุณผู้ใหญ่อาทิ แม่ก้อยธาริกา หน่องอรุโนชา แม่หนูสวงสุดา และแม่กอบสุขจารุจินดา ที่เดินทางมาร่วมในพิธียกน้ำชา และหลั่งน้ำสังให้พรกับหมอพลอยและหมออั๋นลูกหลานที่ออกเรือนไปอย่างชื่นมื่น นอกจากนี้แม่ดี้ปัทมายังมีภาพประทับใจคูณสองมากๆ เมื่อแซมยุรนันท์และมุกมาริสา หรือลุงแซมป้ามุกของหมอพลอย ที่มาสวมมงคลแต่งงานให้กับลูกสาวสุดที่รักอีกด้วย โดยแม่ดี้ได้เขียนข้อความบอกเล่า เรื่องราวไว้ตั้งแต่สมัยเด็กของหมอพลอยกับลุงแซม ขอบคุณพี่มุกและพี่แซมที่รักครอบครัวของน้อง ให้เกียรติมาสวมมงคลให้กับหลานสาวตัวเล็กๆ ที่เคยนั่งตักลุงแซมมาตั้งแต่เด็กค่ะ แฮชแท็กมากกว่าคำขอบคุณ แอทแซม underscore ยุรนันท์ แอทมุกมาริสา แฮชแท็ก สิบเอ็ดทับสิบสองทับยี่สิบเอ็ด แฮชแท็ก wedding พลอยอันแฮชแท็กรักหมอ หลายคนเห็นภาพแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นภาพที่น่ารัก ภาพที่น่าประทับใจเป็นที่สุด ขอขอบคุณภาพแซม underscore ยุรนันท์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ